า มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ แล้วก็พี่เปิ้ลนาคร นะครับพี่เปิ้ลนาครกับแม่จูนนะ ก็นี่ครับ ประสานงานมาตั้งแต่วันแรกแล้วนะผมก็อำนวยความสะดวก ร่วมประสาน ก็ได้ที่อบต.ประสุขนะครับ นี่ อันนี้โรงครัว จาก หัวใจคนไทยที่ห่วงใยกัน
ที่เรือแต่ของยังไม่พร้อมนะ
ทุกคน การทำกับข้าว ในกระทะใหญ่ๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าการทำกับข้าวใน กระทะเล็กๆเนี่ยถ้าเครื่องปรุงไม่ถึง นะครับ ก็รสชาติไม่ถึงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการทำกับข้าวใน กระทะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ต้องอาศัยความชำนาญ นะครับ อาศัยความชำนาญนะในการ ใส่ วัตถุดิบใส่เครื่องปรุงที่ ได้ปริมาณนะครับ กับข้าวทุกอย่างจึงจะมีรสชาติ นะนี่โรงครัว สนาม ร่วมกตัญญูในแต่ละโรงครัวเนี่ยเขามีความชำนาญจะเห็นเนี่ยวิธีการหุงข้าวของเราใช้เป็นกระสวยหุงข้าวแบบนี้นะครับ
แล้วของเราเตรียม
เป็นแหนมซี่โครงหมูทอดครับทุกคน หมูเป็นหมูสามชั้นนะทุกคน มีแหนมซี่โครงหมูหมูสามชั้น โอ้โหครับทุกคน
นี่ตอนแรกทอดไอ้นี่ให้ไง
มาตอนหุงข้าวนะ อันนี้ได้เห็นกระสวยหุงข้าวของร่วมกตัญญูครับ เนี่ยกระสวยหุงข้าว
เชียงราย หนึ่งรายแล้วก็อีกรายขาหักแต่มีไม้พยุง ครับ
ของมาเป็นรถบรรทุกเลยทุกคน น้ำดื่ม ไม่รู้จักของไหนนะ อาสาร่วมกตัญญูนำมาเนี่ย น้ำดื่มจากหัวใจนะครับบอก